สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าของร้านนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆนะคะที่อยู่ในเฟซนะคะ เตา เตาเคบับนะคะ ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากตุรกีนะคะ ก็คือเข้ามาดูสินค้ากันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ คราวนี้แล้วคะเรามีรุ่นสามหัวเตานะคะ และสี่หัวเตาเนี่ยมีมาไม่กี่เครื่องนะคะ เรามีติดมาด้วยนะคะ ก็คือมีหลายเครื่องมากเลยนะคะ สต็อกเยอะมาก ยังไงสนใจนะคะ เข้ามาชมเข้ามาดูกันได้ก่อนนะคะ ว่าสนใจธุรกิจเคบับหรือว่าสนใจอยากซื้อเตาหรือว่าซื้อ ซื้อมีดซื้ออะไรเรามีอุปกรณ์ครบชุดนะคะสำหรับ ธุรกิจเคบับของเรานะคะ ส่วนตัวเตาออโต้นะคะก็จะเข้านะคะ อีกประมาณสิบวัน ไม่เกินสิบห้าวันนะคะ ตอนนี้กำลังมาแล้วนะคะ เพราะว่ามาทางเรือนะคะ ตัวออโต้นี่เรา กลัวว่าจะมีปัญหานะคะ ก็เลยต้องมาเรือนะคะ เพื่อให้มัน กระทบน้อยที่สุดนะคะ เตาออโต้นี่นะคะ ก็จะมีตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นตัวห้าหัวเตานะคะ แล้วก็ตัว ระบบไฟฟ้านะคะ มีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนเตาออโต้นะคะ ส่วนเป็นเตาตุรกีหรือว่าเตาหมุนมือนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกอะไรเนี่ยนะคะ เราก็มีครบเซตนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อยากดูรูปอยากสอบถามนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจนะคะ ใน inbox ใน ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอด ไลน์ ไอ ดี นะคะ ได้หมดนะคะ อันนี้คือ ตัวสามเตานะคะ สามหัวเตาหมุนมือนะคะ สำหรับท่านที่ถามว่ามีไม้กลางไหมมีถาดไหม คือเรามีครบเซตนะคะ แต่อันนี้คือที่เก็บเราไม่พอนะคะ เราเลยต้องเก็บอย่างนี้นะคะ มีทั้งเซตนะคะ มีถาด มีไม้ มี มี ก็คือไปทั้งเซตเลยค่ะ ส่วนสามเตาตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ อันนู้นก็คือเป็นสองเตานะคะ ส่วนตัวสองหัวเตาเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับสองหัวเตานะคะสามเตาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตัวหัวตัวรังผึ้งตัว burner นะคะ ก็เราก็มีนะคะ ทั้งของออโต้แล้วก็ของของหมุนมือนะคะ ของตุรกีนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีดนะคะ เรามีเข้ามานะคะ รุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้คือเป็นรุ่นใหม่เลย นะคะ เป็นตัวหั่นเนื้อได้นะคะ หั่นแล่เนื้อนะคะ เห็นหัวไหมคะ มันจะไม่เหมือนกับรุ่นทุกรุ่นที่เราเคยเอาเข้ามานะคะ จะเป็นหัวแหลมๆนะคะ แต่ก็คือถนัดมือนะคะ มีทั้ง มีดนะคะ มีดสั้นมีดยาวนะคะ มีหมดนะคะ ราคาก็สอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่าที่หน้าเพจเราก็จะมีโชว์ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นมีดหั่นมีดสลัดนะคะ มีดหั่นผักหั่นเนื้อเล็กๆน้อยๆหั่นได้นะคะ คมมากนะคะ มีดของเรานี่เป็นนำเข้าจากตุรกีนะคะ จะไม่มีขายในเมืองไทยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหินลับมีดนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ถาดเราก็มีขายนะคะ ขายแยกนะคะ ตัวอุปกรณ์ที่ที่ตักไก่เราก็มีนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นตัวช่วยเสียบไก่นะคะ ก็คือเรา เรามีด้วยนะคะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ อยากรู้ราคาอยากสอบถามราคานะคะ สอบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ อยากดูอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรา ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกัน คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ